โอ้ย The Flash พี่ The Flash
হ্যাঁ, তো কেবল
The Flash นั่นอยู่หน้าต่างชั้นสองอะชั้นสามอะ
เออเออ
The Flash เมื่อกี้วิ่งอย่างเร็วเลย
আমার কাছে তো নেই ড্যামও।
เอาวะเอาวะ
সাথে আসো।
เราเจอ The Flash
โดนโปรอ่ะเนี่ย
โดนโปรอยู่มาโดนโปรอยู่ The Flash วิ่ง แบบ
সাথে আসো।
เร็วเลยอะเมื่อกี้อะ
সাথেই তো।
ผมว่าเจอ The Flash ละ
ฮะต้องออกมาละมึง
เราก็ต้องออก
Shotgun লাই।
আসুক।
ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ The Flash พวงหลังๆดีกว่า นั่นนะ เฮ้ยมันยิง
อืม
The Flash ร่วงว่ะ เฮ้ยบีนี่มีในกระต๊อบในกระต๊อบ
อืม
อยู่ในช่องตรงกลางนั่นนะปลาควันละ ไม่โดนว่ะ
Last one, last one,
ไปเถอะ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 
last one দেও পারলে দুইটা ফিনিশ দাও, ফিনিশ দাও।
มันบอกว่าลัดลัดก่อนอย่าเพิ่งยิงช่วยลัดก่อน
ลาช็อต
মারো মারো, লাস্ট ওয়ান।
เอาวะ
ওরে হালা রে, এটা লোকেশন হ্যাকার ভাই।
เรียบร้อย
อ้าว
নাহলে ওর টিমমেট কইয়া দিছে যে এই সাইডে হয়তো আর জন্য যাইতে পারবো।
ผมหมอไปนะผมหมอไปนะ
সমস্যা নাই, ওকে দুইটা টিমমেট ট্রেন লেগে খাইতে পেলাম তো খাও আগে।
ดักขอบวงพี่ชอยดักขอบวงดักขอ
আমি তো জানি।
บวง
আরে ওরা তো দুইটা এমনি কিল পাম। এই দুইটা বলদে দেখো কই শুয়ে রইছে, তাও আমাদের কোনো ব্যাকআপ দিতে পারলো না। আমার যে কি মারতাছে
হাই রে ভাই, এই জায়গায় যদি আমরা থাকতাম, এই যে মারলো কেবল।
দেখছো মাত্র।
ইস,
ตายหนึ่ง
ইজি ম্যাচ।
টিমমেট।
স্মোকের অভাবে। আরে স্মোকটা না থাকলে আমি মারতে পারতাম, এই স্মোকের লেগে বুঝি না ধূপ করে উড়ে গেছে গা।
ยังดูอยู่อีกอะ
ওই সাইডে যাওয়া উচিত আসলে ফার্স্টে।
ไม่มีใครวิ่งมาเลย
শালারা এক লগে ওঠে নাই, এক লাখ লোক
দেখো
ตายแล้วอ่ะกูยิงตายแล้วอ่ะ
দেখবা ম্যাচ নাকি বাইরে হইবা?
ข้างหน้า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  SW SW
ধরো বাইরে যাও।
SW หลังต้นไม้
อ่าฮะ
তারপরে
อ่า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 
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
টিমমেট ভাই।
এখন আইসে আমার ঘরে ব্যাকআপ দেয়।
อ้อมขวาดีกว่ามุมไม่น่ายิงเลย อย่านะ ดาวไหมล่ะที่ยิงไปเมื่อกี้อะ เย้ยระเบิดได้ลอยมาหน้าผมเลย ระวังระวัง อีกตัวอยู่ไหนอะ
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไหน
สองข้างล่างอ่ะตัวที่ตัวขาววิ่งมา ตัวขาววิ่งมาแอบที่เห็นครั้งแรกอ่ะ
สองต้น โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs>
ยิงตอน <laughs> ยิงตอนวิ่งออกไปอยู่ขอบวง นี่เรา กะจะนั่งรถตั้งแต่ตรงนี้
อืม
ยาวมาถึงนี่เพื่อมาฟาร์มตรงนี้
อืม
แม่เจ้า อะไรวะเนี่ย แล้วพาเพื่อนไปดูอีโดอีเดมาด้วย <laughs> น่าสงสาร มีคนลงไหมเมืองนั้น
ไม่รู้
ติดอาวุธก่อนติดอาวุธก่อนอย่างแรกติดอาวุธก่อน อะไรวะทำไมไม่ได้กระสุนมาเลย
<laughs>
จิบปืนแล้วอย่าแย่งกระสุนสิ เอาไอ้นี่ก็มาที่นี่กันหมดไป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 ขึ้นรถไปขึ้นรถไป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 
ตกลงกระจกนี่เขาไม่ได้เช็ดเหรอ
ไม่ได้เช็ดมันก็เลยมองพี่ก็รู้รถไม่มีคนดูแลนี่มันรถ
มันเป็นไม่มันเป็นฝ้าตะปุ่มตะป่ำอยู่
อัตโนมัติ ใช่ เฮ้ยนั่งเครื่องร่อนไปไหมล่ะ รู้จักปืนแมคโดนัลล์ป่ะ
โอ้โห
แถม เฮ้ยมีเสียงตีนด้วยพี่
ไหนอะ
เอาคนไปละ
Form up on me.
มีเสียงตีนขวามือว่ะพี่ อย่าลงไปนะ อย่าลงมีคนมาว่ะ ยิง
<laughs>
โอเคเจ๋ง
<laughs>
ไป
เหี้ยอะไรวะ ตายกับไอ้นี่เหรอ
อยู่บนชั้นตึก
อยู่บนรถ <laughs> เออ ใจมันได้จริง
มัจจุราชมาเยือน โคตรน่าสงสารเลย
<chuckles>
แรงตกแน่มึง <laughs> ตายต้นเกม จะไปฟาร์ม5ตึกหลัง
ไปด้วยดีกว่า เหลือสองคนอย่าแยกกัน
งั้นโดดแถวนี้แหละเอาจากบ้านแดงก่อน ไป ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ ไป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 
อุ้ย วิดโดนรถอีกคันนึงเหยียบ
โอ้ยเจ็บนะ แถวนี้แหละแถวนี้แหละแล้วก็ค่อยไป5ตึกหลัง อ้าวไปไหนแล้วพี่เช้า
อะ
แถวนี้ก่อน
นี่ก็อยู่นี่เอง
เฮ้ย รถผ่านวะพี่ เจ้าฟังเสียงรถด้วยนะมีรถผ่านมา
อ่าฮะ
ไม่รู้ไปทางพี่หรือเปล่า
พยายามฟังอยู่ AK มาห้าตึกหลังว่ะ
ถอยได้ไหมพี่ แต่เสียงเหมือนมอไซค์ไม่รู้มาคนเดียวหรือมาสองคน เพื่อนเรามาถึงแล้ว คนสุดท้าย ที่ถูกทอดทิ้ง มันกลับมาแล้วพี่
อ๋อมันมาแล้วเหรอ
ใช่ หลังจากที่เราทอดทิ้งมัน
งั้นก็มาช่วยกูดิ
ยิงให้รู้ว่ามีคนมา ให้มันสงสัยเรา ออกมาดีกว่าพี่เดี๋ยวผม support ให้ตรงนี้ โอเค ไปฟาร์มฝั่งโน้นนี่มาข้ามถนนไป
วงมาแล้ว900
เพิ่งจะมาถึง มีรถยังอะ
นี่อ่ะ
รถอะไรอะ
รถเก๋ง
โอ้โหจะเอารถเก๋งคันหน้าด้วย ไปน้ำมันเต็มถังด้วยอู้ ไปแล้วกดรู้ได้ด้วย ไปไหนอะเรา โอเคดูอะไรต้องไปไหน
วิ่งขึ้นเขาอยู่วิ่งขึ้นเขาไปทางคุกอยู่
อะไร mark เลย mark เลย
ไม่วิ่งรถวิ่งรถ
เข้าไปอยู่ในนี้ก่อนดื่มน้ำก่อน
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
แล้ว
I got supplies.
โอ้โถ
แหม อะไรอะ
ใครเขาใช้กัน
อะไรอะ
จานบิน ไม่จำเป็นเขาไม่ใช้กันหรอกอือหือ
ตีนมาเหรอ
อืม
มากี่ตีนนะ
มองไม่เห็น อ่ะเห็นละ
มากี่ตีน อ๋อหนึ่งตีน โอ้โหยิงไม่ทัน
ยิงตายเลยอ่ะ
ตายใครตายมันตายเหรอ
มัน
เออ ขอฟาร์มก่อนเดี๋ยวใครแย่งของไม่ใช่เลยห่วง เออรถมารถมารถมา
7 6 5 4 3 2
เก็บเสียง
1
AR ไหม
0มีแล้ว รถมาตรงไหน
ผ่านไปแล้ว เย่แย่แล้ว ไม่นะพี่เชา
Marked an airdrop.
no
ฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้นพี่เชา
ไฟดับไง
พี่เชาได้ตายไปแล้วรู้ไหม
เพราะ
ผมยิง ผมปาระเบิดใส่ เพราะผมนี่แหละ
เรา
ไม่ใช่ปาระเบิดสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อผม เอาไฟปาใส่พี่เชา
ฟังนะมึงไม่คิดว่ากูจะเข้าทางโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ อ้าว ไม่ได้ ตัวละครตัวนี้พี่ไม่ได้ล็อกอินกับโทรศัพท์ไว้
แต่เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่มีพี่เชาไม่มีแล้วไม่มีแล้วดิคูณ6ผมก็ได้มาแล้ว แล้วเราก็โดนชาร์จแล้วผมก็ได้คูณ8มาแล้วด้วย แล้วตัวละครนี้พี่ไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่ แต่กูก็ล็อกอินได้ไง
ไม่ทันแล้วเสียใจด้วย พี่ได้ตายจากพวกเราไปแล้ว
ไอ้เห็ดเป็ด
ก็เห็นบอกไฟดับก็ไฟดับเหรอโอเคปาระเบิดใส่เลย <laughs> ปา ปาเหล้าขาวใส่ไปขวดหนึ่ง
เกลียดอะไรกูนักหน้า
ไม่ได้เกลียด โอเคปาเหล้าขาวใส่สักขวดเอง ไอ้หนูขึ้นรถมาไปแตกกันดีกว่า
<laughs>
ไม่มีที่ให้ไปจริงๆ
ป่วยติดเตียง ไปแอบอยู่ใต้โคนต้นไม้ตรงไหนก็ได้
ไอ้หนูเข้าถ้ำไอ้ลูก อย่าออกไปบูบอยเข้าถ้ำมา บอกไอ้เข้าถ้ำมาไม่เข้าโถเอ้ย เอื้อ ว่าแล้วมันต้องตลบหลัง
แตกครับ
<laughs> ว่าแล้วมันต้องตลบหลังผมก็รอ <laughs> ดักรอข้างหลังอยู่แล้วแต่ยิงไม่ทัน
หืม
มันกางบริเคดไม่ได้ข้างในอ่ะ